เที่ยวบินกักตัวฟรีกลับประเทศไทยสำหรับคนไทยในเดนมาร์กและนอร์เวย์ จริงๆได้ทุกประเทศนะ แต่ว่าตรงนี้เป็นการมาขึ้นเครื่องบินของการบินไทยนะครับ ที่ประเทศเดนมาร์กโคเปนเฮเกนเพื่อที่จะกลับไทยนะ ฉะนั้นใครที่สะดวกมาขึ้นนะ แต่ว่าโควต้าจำกัดเพียงแค่ สามสิบ ที่นั่งต่อเที่ยวบิน แล้วก็เขามีแค่อาทิตย์ละครั้งก็คือการบินไทยนะ ทุกๆวันอาทิตย์ เดี๋ยวขออ่านประกาศสถานทูตก่อนนะ ตรงเนี้ยสถานทูตไทยในโคเปนเฮเกนเดนมาร์กลงทะเบียนกักตัวฟรี ใน state quarantine ก็คือเราไม่สามารถเลือกได้นะว่าเราจะไปอยู่ที่ไหน แต่ว่าก็คือไม่ต้องจ่ายค่ากักตัวเอง ของเดนมาร์กสั้นแค่นี้เอง แต่ว่าของนอร์เวย์ ออสโลนอร์เวย์เขาบอกว่าการเดินทางกลับไทยโดยเที่ยวบินการบินไทยจากโคเปนเฮเกนเดนมาร์ก ฉะนั้นคนที่อยู่นอร์เวย์ก็ต้องไปขึ้นเครื่องบินกลับที่เดนมาร์ก ก็คือในช่วงมกราคมถึงมีนาคมหกสี่ อ่า สามเดือนเลยนะ แต่ว่ามีแค่อาทิตย์ละหนึ่งครั้งคือทุกวันอาทิตย์นะ สถานทูตณกรุงออสโล ประชาสัมพันธ์ข่าวสารจากสถานทูตณกรุงโคเปนเฮเกน คือไม่ได้ขึ้นที่ออสโลแต่ไปขึ้นที่โคเปนเฮเกนนะ เที่ยวบินของการบินไทย บินเฉพาะวันอาทิตย์ ฉะนั้นคนที่จะกลับตอนช่วงมกราถึงมีนาคม กักตัวฟรีในสถานที่ที่รัฐบาลจัดให้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ตามขั้นตอนดังนี้ อันนี้เขาชัดเจนกว่านะ คือเป็นอย่างนี้ครับ เพื่อนๆจะต้องเข้าไปที่ลิงก์นี้ก่อนนะ thai airways dot d k แล้วก็หาหัวข้อ Thailand Homecoming แล้วก็ไปลงทะเบียนกับการบินไทยก่อนนะ อย่าเพิ่งซื้อ ให้ไปลงทะเบียนในฟอร์มของเขาก่อน เดี๋ยวจะทำให้ดู เอ่อ เปิดให้ดูนะ ก็ลงทะเบียนเสร็จปุ๊บรอการติดต่อก่อน แล้วหลังจากนั้นก็คือค่อยซื้อตั๋วเครื่องบินนะครับ พอเราได้บัตรโดยสารตั๋วเครื่องบินแล้ว และต้องมีเอกสารยืนยันสิทธิ์กักตัวฟรีจากการบินไทยด้วยนะ ไม่ใช่แค่ตั๋วเครื่องบินอย่างเดียว ต้องมีเอกสารยืนยันการกักตัวฟรีด้วย แล้วหลังจากนั้นก็คือมาลงทะเบียนเพื่อขอหนังสือรับรองการเข้าประเทศไทยคือ COE ผ่านทางออนไลน์ แล้วก็ก่อนขึ้นเครื่องบิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ต้องมีใบรับรองแพทย์ Fit to Fly ก่อนเดินทางด้วย อ่า แล้วก็ทางข้างใต้นี้เขามีรูปขั้นตอนอยู่นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึง ตรงนี้นะ ทั้งนอร์เวย์แล้วก็เดนมาร์กนะ ก็คือขึ้นเครื่องบินที่เดียวกัน ก็คือที่โคเปนเฮเกนเดนมาร์ก อันดับแรกก็คือลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิการกักตัวฟรีใน state quarantine ที่เว็บไซต์นี่เลยตามหน้าจอ Thai Airways มี S ด้วยนะ .dk แล้วก็คลิกที่ Thailand Homecoming จำนวนจำกัด สามสิบ ที่ต่อเที่ยวบินเท่านั้น ลงทะเบียนก่อนมีสิทธิ์ก่อน ลงทะเบียนก่อนนะ อย่าเพิ่งซื้อนะ เอ่อ แล้วพอลงทะเบียนปุ๊บก็คือรอการติดต่อกลับจากทางการบินไทยทางอีเมล แล้วค่อยไปซื้อตั๋วเครื่องบิน แล้วพอได้ตั๋วเครื่องบินปุ๊บ และต้องมีเอกสารยืนยันการกักตัวด้วยนะ คือมีสองอย่างนะ ตั๋วเครื่องบินและเอกสารยืนยันการกักตัว แล้วหลังจากนั้นจะต้องไปขอหนังสือรับรอง COE หนังสือเข้าประเทศไทยอ่ะ จากเว็บไซต์นี้ ซี โอ อี ไทยแลนด์ ดอท เอ็ม เอฟ เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือพิมพ์ใน Google ก็ได้ COE Thailand เดี๋ยวมันก็ขึ้นมา อ่าตรงนี้อ้อมมีคลิปนี้นะครับรีวิวการขอ COE ใบอนุญาตเข้าไทยแบบละเอียดเลยเดี๋ยวลงลิงก์ YouTube อันนี้ไว้ใต้วิดีโอนะครับ แล้วก็พอเราได้ตัว COE มาแล้วนะซึ่งจะมีอยู่สองขั้นตอนนะขั้นตอนแรกก็คือเราอัปโหลดหน้าพาสปอร์ตของเราแล้วก็กรอกข้อมูลตามพาสปอร์ตนะชื่อเบอร์โทรอีเมลที่อยู่ในต่างประเทศที่อยู่ในไทยแล้วก็ชื่อเบอร์โทรอีเมลของบุคคลอ้างอิงนะแล้วก็พอขั้นตอนที่หนึ่งเสร็จปุ๊บเราก็จะได้รหัสหกหลักแล้วก็ประมาณสามวันทำการก็จะลงในขั้นตอนที่สองก็คือจะต้องอัปโหลดตั๋วเครื่องบินกับเอกสารยืนยันการกักตัวฟรี แล้วก็อีกสามวันทำการก็จะได้ตัว COE นี้มา แล้วก็ก่อนขึ้นเครื่องบินนะครับเราจะต้องโชว์ก็คือตัว COE ที่เราขอมานี้เสร็จแล้วก็ใบรับรองแพทย์ Fit to Fly ไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงก่อนเดินทาง อันนี้คือเว็บไซต์การบินไทยเอ่อ ไทยแอร์เวย์ส ดอท ดี เค นะไม่ใช่ของส่วนกลางนะต้องเป็น .dk คือเดนมาร์กนะเอ่อเราเลื่อนลงมาข้างล่างนะนี่เนี่ย Thailand Homecoming เนี่ยแล้วก็กดตรงนี้นะ Find Flight แล้วก็มันจะมาที่หน้านี้ คนไทยบินกับสายการบินไทยและเข้ากักตัวในสถานที่ที่รัฐจัดให้อ๋อเดี๋ยวหน้านี้เดี๋ยวลงไว้ใต้วิดีโอด้วยก็ได้นะเข้ามาดูที่ลิงก์ของเราได้เลย ก็ตรงนี้สำหรับคนไทยที่ต้องการบินกับสายการบินไทยและต้องการกักตัวฟรีในสถานที่รัฐจัดให้ไม่เสียค่าใช้จ่ายก็คือแบบฟอร์มนี้เดี๋ยวลงเอาไว้เหมือนกันแบบฟอร์มนี้ จำนวนจำกัดแค่สามสิบที่นั่งต่อเที่ยวบิน ลงทะเบียนก่อนมีสิทธิ์ก่อน แบบฟอร์มตรงนี้ก็ ให้กรอกก็ข้อมูลตามปกตินะข้อมูลตามพาสปอร์ตนั่นแหละ แล้วก็เราจะต้องเลือกวันที่ด้วยว่าจะกลับวันที่ไหนใช่ไหมถ้ามันเต็มเราก็ต้องไป วันถัดๆไปอีก อ่าแล้วก็จะกักตัวในไหนคงไม่มีใครเอาจ่ายค่ากักตัวเองหรอกมั้งก็คงต้องเป็นอันแรกนั่นแหละ ที่มาซื้อตั๋วการบินไทยนะครับอ๋อไม่เห็นให้กรอกที่อยู่เลย ก็คือแสดงว่าประเทศไหนก็ได้ถ้าอยากมากลับที่นี่นะก็คือก็แค่มาเว็บไซต์ของการบินไทยที่บอกนี้เสร็จแล้วก็ลงทะเบียนตรงนี้นะครับมาจากประเทศไหนก็ได้ถ้าจะมากลับที่เดนมาร์กนะ อ่าตรงนี้ที่ยืนยันนะว่าจากโคเปนเฮเกน to Bangkok เนี่ยก็คือเนี่ย ทุกๆ Sunday วันอาทิตย์ ตลอดเดือนมกราถึงมีนาสองพันยี่สิบเอ็ดทุกๆวันอาทิตย์ตลอดสามเดือนนะครับก็คือจะเป็นเที่ยวบินพิเศษไปอีกจนถึงมีนาเลย มีค่าตั๋วเครื่องบินด้วยนะตั้งแต่สิบมกราจนถึงยี่สิบเจ็ดมีนาค่าตั๋ว Economy Class ห้าพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ดี เค เค เดี๋ยวนะพอมากดดูแล้วเนี่ย ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยต้องเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่า ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดี เค เค คือ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาท อันนี้คือเป็นตั๋วแค่เที่ยวเดียวนะครับจากโคเปนเฮเกนมากรุงเทพ ห้าพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ป่ะ ก็เขาใช้เป็นจุดนะนะ แต่จริงๆมันคงเป็นตัวคอมมานั่นแหละ ใช่ไหม ห้าพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ประมาณเกือบ สามหมื่น บาท สรุปสั้นๆนะครับ ก็คือเข้ามาตามลิงก์ใต้วิดีโอของเราก็ได้นะ Thailand Homecoming แล้วก็ลงทะเบียนการบินไทย แล้วก็รอเขาติดต่อกลับ แล้วหลังจากนั้นก็คือค่อยไปซื้อตั๋วเครื่องบิน พอซื้อตั๋วเครื่องบินก็จะได้ตั๋วเครื่องบินและใบยืนยันกักตัวฟรี แล้วก็ค่อยไปขอ COE ใน COE Thailand นะ แล้วก็วันขึ้นเครื่องบินก็นะ มี COE แล้วก็ Fit to Fly ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่องบิน คือวันขึ้นเครื่องบินต้องมีอันนี้ด้วยนะ แบบฟอร์มของสนามบินของไทยอ่ะ แบบฟอร์มตอแปดนะครับ ก็เข้ามาที่ลิงก์นี้ได้เลย gonoguide dot com slash ticket เรามีให้โหลดอยู่ตรงข้างล่างนะ เผื่อหาจากสถานทูตไม่เจอ แล้วก็แบบฟอร์ม Fit to Fly จริงๆแล้วสถานทูตบอกว่าใช้แบบไหนก็ได้ แต่ว่าอันนี้คือตัวอย่างนะ ก็ปริ้นไปให้ทางที่ที่เราตรวจว่าเขาจะใช้แบบประมาณนี้ไหม เป็นตัวอย่าง แล้วก็อันนี้คือไม่เกี่ยวกับเรื่องของการกักตัวฟรีนะ สำหรับเพื่อนๆที่ซื้อตั๋วเครื่องบินซื้อแบบไปกลับ หรือว่าแบบที่จ่ายค่ากักตัวเองใน เอ เอส คิว นะ ถ้าอยากสนับสนุน GoNoGuide ก็คือแจ้งว่าได้เห็นโฆษณามาจาก GoNoGuide นะครับ GoNoGuide ก็จะได้ค่าขนมเล็กๆน้อยๆ ถ้าเกิดว่ามีการซื้อตั๋วเครื่องบินเท่านั้นเอง วันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ